สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง F9 Super นะครับผม วันนี้เราจะมี trick ดีๆ มาแนะนำนะครับผมคือ trick แก้อาการตกแมพภาพเป็นดินน้ำมัน เกมไม่สามารถ render ได้ทัน อาการเหล่านี้จะทำให้ทุกคนขี่รถไปตกแมพบ้าง ภาพเป็นดินน้ำมันประมาณนั้นโดยหลักๆนะครับผม โดยก่อนหน้านี้คอมผมเป็นนะครับผม แต่ตอนนี้ผมซื้อคอมใหม่ไปแล้ว แต่ผมก่อนหน้านี้ผมใช้วิธีการตั้งค่าแบบนี้เพื่อในการเล่นครับผม เป็นการแก้ปัญหาแก้การ lag และตกแมพได้ 100% โดยส่วนตัวผมนะครับผมที่ผมลองทำมาแล้วสามารถทำได้จริง แล้วก็อาจจะมีข้อเสียบ้างนิดหน่อยครับผม เดี๋ยวจะบอกท้ายคลิปแล้วกันครับผม ว่าข้อเสียมันคืออะไร เราไปดูวิธีการทำขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่าครับผม ไปอันดับแรกเราไปที่ Task Manager นะครับผม เราคลิกขวาไปที่ Task Manager ใช่อันดับแรกเราไปที่ Task Manager คลิกขวาขึ้นมาปุ๊บ ให้เราไปเลือกเมืองที่เราจะเล่นนะครับผม สมมติว่าเราจะเล่นเมืองไหนเนี่ยมันจะมีชื่อเมืองอยู่ FiveM แล้วก็ชื่อเมืองนะครับผม เราคลิกขวาเข้าไป แล้วก็ไปที่คำว่า go to detail เฮ้ย go to detail เฮ้ยพูดไม่ชัด แล้วก็ ให้เราไปหา ที่มี CPU ทำงานนะครับผม อันนี้ที่เห็นว่า CPU ทำงานนั่นคือผมเปลี่ยนคอมใหม่นะครับผม ก่อนหน้านี้คอมผมเป็นCore i5 Gen 3 ครับผม ใช่ส่วนการ์ดจอเป็น1111060 3 จิกแล้วก็เปลี่ยนการ์ดจอเป็น 1660 6 จิกก็ยังมีอาการตกแมพหรือเขาเรียกว่าการคอขวดนะครับผม ใช่แต่ผมลองใช้วิธีนี้ก็หายครับผมไม่ดินภาพไม่เป็นดินน้ำมันไม่ตกแมพนะครับผม ให้เรามาหาคำว่าที่มันเขียนว่า เดี๋ยวดูก่อนมันขึ้นว่าอะไรอ๋อ Gta Process เนี่ยครับ หรือว่าจะหาที่มันเป็นรูป Gta แล้วมันจะมีการทำงานของ CPU เลือกมาอันที่ทำงานสูงสุดครับผม หรือว่าเนี่ยหรือจะเอาเมาส์ไปชี้แล้วจะเขียนว่า FiveM B2372 แต่ไม่รู้ทุกคนจะขึ้นเหมือนกันหมดนะ แต่ว่าถ้าเป็น Gta Process นี่น่าจะขึ้นเหมือนกันครับผม แล้วเราก็ไปคลิกขวาที่มันปุ๊บ แล้วก็ เราไปที่ set เห็นไหม set priority เห็นไหม แล้วเราไปเลือกที่เป็น high แค่นี้เอง เห็นไหมง่ายไหม ปุ๊บ เราเลือกไปที่ high ปุ๊บ จอที่ลงมาปุ๊บ แค่นี้เองง่ายไหมเราพับจอลงมาปุ๊บแล้วเราก็ลองไปเล่นดู ได้ไม่ว่าจะเป็นการ render เป็นการอะไรภาพมันจะโหลดทัน นี่ครับผมง่ายๆ trick ง่ายๆเลย ใช่ส่วนตั้งค่าข้างในนี่แล้วแต่คนที่เขาจะเข้าไปตั้งให้เข้าของเรานะครับผมบางคน CPU ระดับ กลางๆแรงๆอะไรก็ว่าไปครับผมการ์ดจอ อาจจะแรงเกินไป CPU อาจจะต่ำเกินไปอาจจะเป็นคอขวดได้ครับผมหรือบางคนอาจจะเป็น CPU แรงการ์ดจอต่ำก็สามารถทำได้ครับผม เวลาลองแต่ผมจะไม่ตั้งค่าในนู้นนะเพราะผมเปลี่ยนคอมใหม่ไปแล้วแต่วิธีการนี้ทำได้ 100% ครับผมทำง่ายไม่กี่ขั้นตอนครับผมส่วนข้อเสียที่จะบอกไว้ก็คือ เราจะต้องทำขั้นตอนนี้ทุกครั้งก่อนเข้าเกมครับผม ถ้าเราตั้งค่าผิดเราก็แค่กด restart คอมทุกอย่างจะกลับมาที่เดิมครับผมประมาณนั้น นั่นแหละครับ ฝากไว้ด้วยครับคลิกดีๆลองทำได้ครับผมถ้าในกรณีบางคนอาจจะ restart แล้วไม่หายแต่ของผมมัน restart แล้วต้องทำใหม่ทุกครั้งเลยนะมันจะไม่ save ครับผมแต่ถ้าใครทำแล้วไม่หายหรือว่าไม่ชอบขั้นตอนนี้ก็กลับไปดูคลิปผมแล้วก็ทำขั้นตอนย้อนกลับไปครับผม แค่นั้นเองโอเคครับก็จบไปแล้วครับกับ trick ดีๆง่ายๆทำไม่กี่ขั้นตอนนะครับผม อย่าลืมเข้าไปตั้งค่า ในตัว setting เกมกันด้วยนะครับสามารถตั้งเป็น normal หรือว่าบางอันเรา มันไม่กินสเปคแรมสเปคคอมมากเราก็สามารถปรับได้ครับผมลองไปละตั้งดูข้างในแต่โดยส่วนตัวผมปรับเป็น normal หมดก่อนหน้านี้นะครับผมปรับเป็น normal หมดแล้วก็ตั้งค่าตามขั้นตอนที่ผมแนะนำไปก็ไม่มีการตกแมพนะครับผม ถ้าหากชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีทริคดีๆผมจะมาลงให้รับชมกันใหม่นะครับคลิปนี้จบแล้ว สวัสดีครับ